ครับจากช่องเสี่ย John 90 นะต้องขอเพื่อนๆคนละหนึ่ง Subscribe นะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเพจของพวกเรา Instagram TikTok นะครับมีหมดแล้วนะกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารและความรู้ได้เลย
ที่เสี่ย John เก้าสิบ เรามีบริการพรีออเดอร์รถในฝันของคุณ และเรายังมีอีกหนึ่งบริการที่ช่วยให้คุณมั่นใจได้ทุกครั้งก่อนตัดสินใจซื้อ บริการลูกค้าชี้เป้า ตรวจรถมือสองก่อนซื้อ เราตรวจละเอียดทุกจุด โครงสร้างตัวถังเครื่องยนต์ระบบไฟ ทักมาหาเสี่ย John เก้าสิบ ตอนนี้ บริการพรีออเดอร์และตรวจเช็ครถมือสอง เพื่อให้คุณได้ทั้งรถในฝัน และความมั่นใจไปพร้อมกัน
ในคลิปนี้นะครับจะเป็นรายการรถ เอฟ ซี ฝากขายนะซึ่งจะเป็นตัว Mercedes-Benz W สองหนึ่งหนึ่ง E สองสี่ศูนย์ ซึ่งอันนี้บอกเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับว่าตัว E สองสี่ศูนย์ นะตัว สองหนึ่งหนึ่ง เราเคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้ว แนะนำให้เพื่อนๆหากดเข้าไปศึกษาก่อนนะครับ Full Review ของเขานะ ประวัติความเป็นมาจนถึงการขับขี่การใช้งานนะครับ แล้วก็จนไปถึงการซ่อมแซมบำรุงรักษานะครับ รถมันจุกจิกซ่อมแพงอย่างที่เขาอุปทานหมู่กันหรือเปล่า ในคลิปนี้นะแล้วก็จะเจาะจงไปที่ตัว E สองสี่ศูนย์ คันนี้เลย ความพิเศษของ E สองสี่ศูนย์ ที่เราเอามาทำรีวิวแบ่งปันเพื่อนๆวันนี้นะมันมีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะรถมันสวยนะครับเป็นรถที่สภาพสวยมากถ้าเทียบกับรถในท้องตลาดด้วยกันนะเท่าที่ผ่านมือมาหลายๆคันนะครับคันนี้ถือว่าโดดเด่นเลย แล้วก็ข้อสองนะครับความสวยที่ว่าเป็นความสวยแบบเดิมธรรมชาติไร้ศัลยกรรมนะภาษาคนเล่นรถเขาเรียกว่ารถแห้งนะครับรถแห้งรถเดิม ซึ่งรถที่มาเดิมทั้งคันแล้วยังสวยแบบนี้นะหายากแล้วนะครับเป็นความสวยที่มีคุณค่า แห้งทั้งภายนอกและภายในเลยนะครับบอดี้สวยมากๆด้วย แล้วข้อสามอันนี้สำคัญที่สุดนะครับตัว E สองสี่ศูนย์ คันนี้ผ่านการส่งซ่อมและ คิว ซี ตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้ว จึงสามารถนำมาแบ่งปันเพื่อนๆได้เลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับตัว E สองสี่ศูนย์ คันนี้นะไฟคู่หน้าของเขานะสวยใสปิ๊งเลยนะตัวเลนของเขานะครับแล้วก็ตัว โลโก้กระจังดาวลอยนะฉ่ำเงาสวยงามอันนี้มากับชุดแต่งเดิมจากโรงงานนะครับสภาพสีทั้งคันนะผมตีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่จริงอยากจะตีหนึ่งร้อยด้วยนะแต่ขอเผื่อไว้ก่อนนะครับด้วยความที่มันเป็นสีบรอนซ์เงินนะตัวริ้วรอยนะครับต่างๆนะมันก็อาจจะเห็นได้ยากมาดูด้านข้างของคันนี้กันบ้างนะครับตัว ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง อี สอง สี่ ศูนย์ คันนี้นะมาพร้อมกับทรงเดิมโช้คเดิมสปริงเดิมลักษณะนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบหก จากโรงงานนะครับยางขนาด สองศูนย์ห้าหกศูนย์หนึ่งหก ซึ่งคันนี้นะครับจะได้เป็นยางมิชลินปี สองหนึ่ง นะสภาพสวยดอกสวยสามารถใช้งานได้อีกหลายปีที่เกี่ยวช่วงล่างของคันนี้นะจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานของเราแล้วนะเราพบข้อบกพร่องอะไรบ้างอันแรกเลยจะเป็น rack พวงมาลัยรั่วค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้ก็จัดการ overhaul เปลี่ยนชุดซ่อม rack เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้แห้งสนิทตัวลูกหมาอมยิ้มหน้าซ้ายและขวานะครับเสื่อมหมดสภาพแล้วนะบูทหูโช้คอัพหน้านะครับซ้ายและขวาหมดสภาพแล้วแล้วก็บูทปีกนกล่างซ้ายและขวานะครับอันนี้ก็ตายสนิทนะต้องจัดการเปลี่ยนเบิกใหม่ให้ทุกตัวนะแล้วก็ปีกนกบนนะครับอันนี้ก็ล่อแร่แล้วนะครับก็จัดการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนอกนั้นที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับอยู่ในสภาพสวยหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นบูทลูกหมาลูกยางตัวอื่นที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับแผหน้าแผท้ายเพลากลางทั้งระบบนะอันนี้อยู่ในสภาพดีหมดเลยเราก็ได้เก็บภาพช่วงล่างส่วนหนึ่งระดับหนึ่งด้วยนะครับหลังจากการที่เรา service ทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะทุกจุดอยู่ในสภาพพร้อมหมดเลยอันนี้นะครับเราก็จะเน้นมากนะ standard ของเรานะครับเราจะเจาะจงไปที่การใช้งานนะเกียร์เครื่องช่วงล่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่ลูกค้ามองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูประตูนะเอาทีละบานก่อนเลยนะครับดู body นะเพื่อนๆย้ำเลยเนี่ยนะครับข้างนอกสีเต็มสวยใสทำมากี่รอบไม่รู้นะแต่ข้างในต้องแบบนี้เห็นไหมแห้งๆเก่าๆเนี่ยมันจะมีคราบเดิมๆเนี่ยแล้วเพื่อนๆดูเนี่ยตามซอกประตูเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือแห้งเดิมสนิทเลยนะครับกาบบันได Mercedes-Benz เดี๋ยวจะไปถึงนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยพลาสติกเห็นไหม ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง นะเพื่อนๆดูนะครับคันที่พลาสติกไอ้ตรงฐานเบาะคู่หน้าเนี่ยนะถ้ามันยังมาสวยแบบนี้นะยิ้มหวานไว้ก่อนเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนแต่ว่ารถรักษาดีไม่ตากแดดนะครับเนี่ยจนไปถึงด้านล่างด้วยเนี่ยพวกกล่องพยาบาลเดิมเนี่ยนะครบหมดเลยนะครับเอาไว้เก็บให้ลูกหลานดูนะเอาไว้ศึกษาได้เลยเนี่ยแล้วก็มาดูเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยผมชอบตรงนี้มากเลยนะเป็นกรณีศึกษาที่ดีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยสวยงดงามเหมือนกันเลยนะไม่เคยผ่านการซ่อมเลยนะครับมาสวยแบบนี้เลยนะถือว่าเก่งมากแล้วนะเนี่ยพวกขอบเดิมๆแห้งๆนะครับมีความอมเหลืองนิดๆจนไปถึงม่านข้างเลยเนี่ยพวกเดือยหรือว่าหูเกี่ยวม่านอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ย สวยหมดเลยมาดูเครื่องยนต์ของอันนี้กันบ้างนะครับ ตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง อี สองสี่ศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง ขนาด สองจุดหก ลิตร ให้ม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัว จับกับเกียร์จุดหกแบบ ห้า สปีด ซึ่งความทนทานความเป็นตำนานของเครื่องยนต์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เราก็เคยพูดไว้หลายคลิปแล้วนะ แต่ก็สรุปให้อย่างสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันเป็นเครื่อง วี หก จากยุค เก้าสิบ ที่อึดถึกทนดูแลง่ายใครที่จะเล่นรถใหม่ยุค วาย ทู เค นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง นะ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆหารถพื้นฐานดีนะ ที่เกี่ยวเครื่องยนต์ของอันนี้นะครับ จากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานของเราแล้วนะ เราไม่พบข้อบกพร่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบจุดระเบิด ระบบอากาศนะ หรือว่าระบบหล่อเย็นนะครับ อันนี้แข็งแรงหมดเลยนะ ก็เลยไม่ได้มีอะไรให้แก้ไข ไม่พบคือไม่พบจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองมาขับขี่ดูนะ จนถึงยกตรวจสอบได้เลยนะครับ ตัวพวกเกี่ยวกับเยิ้มรั่วซึมอะไรก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงเจ้าของเก่านะที่การดูแลรักษานะครับ ซ่อมถึงดูแลถึง ดังนั้นเพื่อนๆก็ดูไว้เป็นกรณีศึกษานะ รถวิ่งมาเท่าไหร่ ปีอะไรไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ จบที่สภาพอย่างเดียว ดูห้องเครื่องของตัว สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้กันนะ อันนี้ก็มาเริ่มจากโช้คฝาหน้าที่แข็งแรงก่อนนะครับ อันนี้ก็มาดู body ก่อนเลยนะเพื่อนๆเนี่ย นะฮะตัวฝากระโปรงแห้งเดิมสนิทนะครับ แล้วก็ตัวซอกเดิมด้วยนะครับ เห็นไหมเก่าแห้งสนิทเลยนะครับเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะเบ้าโช้คแชสซีนะครับ สวยงามนะทุกจุดเลยนะครับจนถึงคานหน้านะรถคันนี้ body บอกเลยว่าขั้นเทพ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องนะครับของตัว เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง ในตำนานนะครับ ตัวเครื่อง วี หก ตัวแรกของยุค เก้าสิบ นะอันนี้พวกยางฝาวาล์วตรงนี้ที่ชอบซึมกันนะ อันนี้แห้งสนิทเลยนะครับ อันนี้แล้วก็พวกสายพานท่อน้ำท่อยางอยู่ในสภาพดีมาก แล้วก็ท่อพลาสติก นะท่ออากาศตรงเนี้ย นะครับแตกกันหลายคันแล้วนะ หรือบางคันก็จะเอาสกอตเทปไปซ่อมมันไว้นะครับ อันนี้สภาพดีทั้งสองจุดเลย แล้วก็ไดชาร์จไดสตาร์นะสารพัดไดเลยนะครับ อยู่ในสภาพดีนะ เจ้าของเก่าน่าจะเปลี่ยนมาเมื่อไม่นานนี้ โดยรวมนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยมากๆมาดูด้านท้ายของตัว สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้กันนะ สวยทุกจุดเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ไฟท้ายสองฝั่งใสปิ๊งเลย จนไปถึงไฟทับทิมนะครับ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดเลยนะ ตัวโลโก้ อี สองสี่ศูนย์ สองจุดหก นะครับ อยู่ครบ เซ็นเซอร์ สี่ จุด ต้องใช้คำว่ารอบคันเลยนะครับ ฟังก์ชันปกติเลยนะ เสียงดังน่ารำคาญด้วย มาดูด้านท้ายกัน อันนี้ก็พูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยเวลาดู body เนี่ยนะอันนี้ถือว่าสอนดูเลยนะครับ เพื่อนๆจะไม่ต้องเสียตังค์จ้างผมไปดูเนี่ย เวลาดูด้านท้ายเนี่ยให้ดู body ก่อนเลยนะครับ เก่าแห้งไปตลอดรอดฝั่งเลยนะครับ แบบนี้นะ คือรถที่ไม่เคยโดนท้ายเลยนะครับ ใช้คำว่าไม่เคยซ่อมฝาท้ายดีกว่า แต่คราวนี้เพื่อนๆก็ต้องมาดูด้านข้างด้วยนะ ด้านข้างถ้าเก่าแห้งมาเดิมๆเส้นสายลักษณะนี้นะครับ เนี่ยจนไปถึงตรงนี้ก็ได้เพื่อนๆดูเนี่ยนะ อันนี้ผมขอข้ามช็อตไปดูห้องยางอะไหล่ก่อน เนี่ย ไปดูพวก ถ้ายาแนวเดิมลักษณะนี้นะ รถไม่เคยโดนชนท้ายเลยนะ แล้วก็อันนี้อ่ะมาดูพวกยางอะไหล่แม่แรงแบตเตอรี่นะครับ ครบหมดเลยนะ แล้วก็มาดูสภาพห้องสัมภาระ นะครับ ถือว่าสวยงามมาก เรียบร้อยเลย น่ารักนะ พวกพรมกำมะหยี่นะ เพื่อนๆดูเนี่ยนิ่มเลยนะครับ รถที่ไม่จอดตากแดดนะ มาสวยแบบนี้สามเหลี่ยมฉุกเฉินอยู่ครบ มาดูที่ภายในของตัว สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้กัน ก็ย้ำอีกครั้งนะ คันนี้นะครับ เราจะโชว์ความแห้งความเดิมนะ รถมันมาเดิมยังไงเราก็จะโชว์เดิมอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่แม้แต่จะขัดทำความสะอาดนะ ให้เห็นซึ่งซึ่งหน้าไปเลยนะครับ ว่ารถมันไม่เคยโทรม มันเริ่มจากพวงมาลัยก่อนนะ อันนี้เดิมจากโรงงานนะครับ เดิมสนิทนะ ตัวหนังนะไม่มีถลอกแม้แต่นิดเดียวเลย จะมีแค่รอยลายงานเล็กๆนะครับ ย้ำว่าเล็กมากๆเลยนะ เพื่อนๆต้องตั้งใจดูถึงจะเห็นนะครับ ปุ่มกดต่างๆ อันนี้ก็ไม่มีถลอกเลยนะครับ ผ่านการใช้งานน้อยมากๆ เรือนไมล์นะครับ สภาพสวยงามมากนะ ตัวเลนส์ใสปิ้งเลยนะครับ ไม่มีถลอกไม่มีขุ่นแบบที่เป็นอาการประจำรุ่นนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงทุกจุดนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น กิโลนะครับ ซึ่งเป็นเลขไมล์แท้แน่นอน เพื่อนๆก็ดูไว้นะครับ เลขไมล์เนี่ย ถามว่าเยอะไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า กาลเวลาล่วงเลยมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ สภาพมาได้ขนาดนี้นะ หาไม่มีแล้ว คอนโซลกลางนะครับนะ สภาพเดิมๆเป็นยังไงบ้าง อันนี้ ไม่มีหักชำรุดเลยนะครับ เนี่ยปุ่มแอร์ พวก control แอร์ต่างๆนะ ไม่มีถลอกเลยนะครับ แล้วก็ คันนี้แอร์หนาวทรมานนะครับ แล้วก็เครื่องเสียง นะ อันนี้ก็เป็นเดิมๆจากโรงงานก็เลยนะ เนี่ยมีปุ่มโทรศัพท์มีอะไรนะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีปกติ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เปิดวิทยุเปิดอะไรได้นะครับ แล้วก็ตัว เนี่ยตัวคอนโซล ตัวปุ่มคอนโซลกลางข้างล่างนะครับ ที่เป็น central lock นะ อี เอส พี อะไร work หมดเลย แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้จริง เดี๋ยวมาดู ช่องเขี่ยบุหรี่นะ อันนี้นะครับ อยู่ครบหมดเลยนะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เนี่ยตัวปิดช่องเขี่ยบุหรี่นะครับ แล้วก็หัวเกียร์ เนี่ยตัวหนังนะถลอกน้อยมากนะครับ ต้องตั้งใจดูถึงจะเห็นนะ เนี่ยตัวหนังหุ้มอะไรโดยรวมสภาพถือว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ แผงเกียร์ไม่มีแตกหักชำรุด นะ จนถึงปุ่มปิดเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ ช่องวางแก้วช่องใส่ของอีกนิดหน่อยนะครับ ไม่มีหักชำรุดเลย ตัวเท้าแขนนะครับ ตัวหนังก็จะมีพองๆนิดหน่อย ตามอายุของเขานะครับ ซึ่งไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ เพราะว่าตัวหนังไม่กรอบไม่แข็งแล้วก็ไม่ขาดนะครับ รถที่จอดรักษาในร่มนะ จะมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเพื่อนๆดู ตัวใส่โทรศัพท์เดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดเลย มาดูแผงด้านบนบ้าง บังแดดอันนี้นะครับ ไฟยังติดอยู่นะ อันนี้เป็นไงบ้าง ก็ยังติดอยู่เหมือนกันแล้วก็ไฟห้องโดยสารทั้งคันนะครับอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ดี เนี่ยเพื่อนๆดูนะไม่มีหักไม่มีชำรุดเลยนะครับมาได้ขนาดเนี้ยสภาพนี้หายากแล้ว แล้วก็ส่วนกระจกมองข้างนะครับอันนี้มันก็จะล่อแร่นิดหน่อยนะหลวมๆหน่อยเพื่อนๆที่ได้ไปนะก็เวลาปรับนะครับก็ค่อยๆนะเบามือนิดหนึ่งนะครับวัสดุภายในรุ่นนี้ เกด้านข้างนะครับมาเริ่มจากช่องใส่เหรียญก่อนเลยนะ นะครับสภาพดีมาก นี่เป็นไงบ้างนะ พลาสติกข้อต่อนะครับไม่มีชำรุดเลย แผงประตูก็เหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะอยู่ในสภาพสวยเนียนตาส่วนเบาะโดยสารคู่หน้าของคันนี้ใช้คำว่าน่ารักนะครับใช้คำว่าแห้งเป็นความสวยแบบธรรมชาติไร้ศัลยกรรม ไม่พ่นสีไม่หุ้มใหม่นะมาแบบนี้เลยนะครับสภาพแบบนี้ถือว่าเก่งแล้วนะเบาะมีความนุ่มฟูนะครับหนังยังนิ่มอยู่เลยนะเป็นกลิ่นหนัง Mercedes-Benz เดิมๆโรงงานนะครับให้ความรู้สึกจรรโลงใจมาก ตัวปรับเบาะคู่หน้านะครับไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ดีปกติ ดังนั้นระบบไฟฟ้าคันนี้นะสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นปรับเบาะคู่หน้าไฟฟ้าปรับกระจกมองข้าง กระจกทั้งสี่บาน ปรับพวงมาลัยไฟฟ้านะแบบนี้เลยนะครับจนไปถึงม่านหลังไฟฟ้านะ work ทุกจุดนะระบบไฟฟ้าสมบูรณ์มากคันนี้ มาดูห้องโดยสารด้านหลังของคันนี้กันนะก็ใช้คำว่าเทพไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะครับน่ารักเหมือนกันเลยนะเป็นความสวยงามแบบเดิมๆไร้ศัลยกรรมนะครับก็มาดูทีละจุดเลยนะมาเริ่มจากตัวเบาะก่อนนะครับยังนิ่มยังฟูอยู่เลยนะตัวหนังนะครับไม่มีขาดชำรุดไม่มีศัลยกรรมสักจุดนะครับแล้วก็ตัวแผงประตูเนี่ย ดีหมดเลยอันนี้เป็นช่องเขี่ยบุหรี่เห็นไหมไม่หักนะครับ ใช้งานฟังก์ชันได้ดีปกตินะตัวแผงจับอะไรต่างๆไม่หลุดและนี้ม่านข้าง มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับสามารถใช้งานได้ดีนะลักษณะนี้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็ตัวไฟห้องโดยสารด้านหลังนะครับเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีเห็นไหมสวยเลยนะเสา A เสา B เสา C เรียบร้อยสวยงามมากๆนะครับเนี่ยพวก ช่องแอร์ที่ซ่อนอยู่ตามเสา B นะสามารถใช้งานได้ดีนะครับแอร์หนาวเลยนะด้านหลังด้วยนะครับเนี่ย แผงแอร์ไม่มีชำรุดเลยนะครับ control แอร์นะแล้วก็ตัวหนังอันนี้ก็มีย้วยนิดหน่อยนะเพื่อนๆเห็นไหม รถไม่เคยผ่านการ ศัลยกรรมนะครับในภาษาเต็นท์รถเขาเรียกว่ารถไม่เคยชง ซึ่งสำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะมันเป็นการการันตีซึ่งซึ่งหน้านะครับว่ารถมันมาใสๆเลยนะรถไม่เคยช้ำ มาดูเท้าแขน นะครับ พลาสติกข้อต่อสวยงาม ไม่ชำรุด เห็นไหมเนี่ยวางแก้วนะครับดังนั้นห้องโดยสารโดยรวมทั้งคันนะครับถือว่าดีงามจรรโลงใจนะเป็นความสวยงามแบบธรรมชาตินะครับเพื่ออยากสัมผัสคุณค่าของภายใน Mercedes-Benz จริงๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากนะเดิมจัดเลยนะเดิมยันกุญแจสองดอกจากโรงงานเลยนะครับสวยมากๆมาดูการขับขี่นะของตัว อี สองสี่ศูนย์ คันนี้ นะครับ จอดหลายวันชึ่งเดียวติดนะครับระบบจุดระเบิดอากาศแข็งแรงมากอันนี้นะเพื่อนๆ สองหนึ่งหนึ่งนะครับ อี สองสี่ศูนย์ ขับดีแค่ไหนเป็นเลิศยังไงเราไม่พูดซ้ำแล้วนะ เคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะครับแต่ก็จะขอเจาะจงไปที่คันนี้แล้วกันนะ ตัว สองหนึ่งหนึ่ง E-Class นะครับก็เป็นเบนซ์อีกรุ่นหนึ่งที่ เก็บอาการเก่งนะครับตัว สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ย คันนี้เลยนะเราตอนเข้า standard นะลองขับลอง test ดูแล้วนะครับรถขับดีมากไปบอกช่างเออผมไม่เจออาการอะไรก็ตรวจทั่วไปแล้วกันครับเพราะรถขับดีไม่มีข้อบกพร่อง ช่างก็เอาไปวนส่งเรานะครับ เออรถขับดีจริง แต่พอยกตรวจสอบตามมาตรฐานเท่านั้นนะข้อบกพร่องก็ระดับหนึ่งเลย ครับดังนั้นตัว E-Class สองหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะเพื่อนๆไป test ไปลองขับเนี่ยต่อให้ไม่เจออะไรก็อย่าเพิ่งดีใจนะครับต้องยกตรวจสอบตามมาตรฐานเท่านั้นและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อบ่งชี้นะครับว่ามาตรฐานของเราเนี่ยรถพร้อมใช้คือมันต้องพร้อมจริงๆนะครับพร้อมในระดับที่ว่ายกตรวจสอบแล้วจะต้องไม่เหลือข้อบกพร่องดังนั้นนะ E-Class สองสี่ศูนย์ คันนี้นะครับบอกเลยว่าขับโคตรดีโคตรเนียนเพื่อนๆที่อยากได้รถเบนซ์ E-Class ที่เป็น feel ยุคใหม่จริงๆนะครับรู้สึกพรีเมียมรู้สึกแบบดูบ้านรวยชีวิตราคาแพง ก็ลองหา ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ในสภาพสมบูรณ์มาใช้ดู แล้วผมเคยพูดไปแล้วในหลายๆคลิปนะครับตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะสำหรับผมแล้วนะ มันขับดีกว่า feeling สนุกกว่าป้าอ้วน อี หกสิบ เยอะเลยสำหรับการซ่อมบำรุงของคันนี้นะครับก็หมดไปตามบิลเท่าที่เห็นนะ ก็ไม่ถึง สองหมื่น นะครับถือว่าทำน้อยนะเทียบกับ สองหนึ่งหนึ่ง ในท้องตลาดที่เคยผ่านมือผมมานะครับเนื่องจากเป็นรถที่พื้นฐานดีมากๆคันหนึ่งสำหรับราคาเล่นหาชั่วโมงนี้นะน่าสนใจมากนะครับตัว สองหนึ่งหนึ่ง ในสภาพสวยนะย้ำว่าสภาพสวยเลยนะไม่ใช่พวกสภาพค่าเฉลี่ย นะครับอยู่แค่ประมาณ สองแสน กว่าเท่านั้นเองนะยังไงก็ไม่ถึง สามแสน นะเพื่อนๆได้ สองหนึ่งหนึ่ง สภาพสวยแห้งแล้วนะยิ่งเป็นรถแห้งๆเดิมๆแบบนี้นะ เพื่อนๆตีไว้เลยไม่ถึง สามแสน นะครับซื้อได้แล้วเอามาเก็บงานต่ออีกหน่อยนะสำหรับ สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้นะที่ผ่านมือผมมาหลายคันนะครับเป็นอีกคันหนึ่งที่สวยมากๆนะย้ำว่ารถน่ารักเลยนะครับเพื่อนๆที่อยากศึกษา แต่ว่า สองหนึ่งหนึ่ง ในสภาพใกล้เคียงป้ายแดงเนี่ยสภาพเดิมๆทุกชิ้นเนี่ยเดิมจากโรงงานเนี่ย นะมันควรจะเป็นยังไงนะครับจนไปถึงการขับขี่นะ เพื่อนๆมาดูคันนี้ไว้เป็นองค์ครูได้เลยนะครับสรุปนะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง อี สองสี่ศูนย์ คันนี้นะก็ผ่าน standard ของเราเรียบร้อยแล้วนะผ่านแบบง่ายๆเลย นะซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของรถฝากขายคันหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่มาฝากรถขายนะก็ต้องผ่าน standard เราเสมือนว่าเป็นรถของเราลักษณะนี้เลยนะครับอันนี้เจ้าของ คนที่เขาฝากขายเขาก็ใจถึงนะ คุณจรว่าไงผมก็ว่างั้นเลยครับ เอาเลยครับทำเลยครับ ตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้จะเหมาะกับใครบ้างนะครับสำหรับผมแล้วนะ เหมาะกับสายอนุรักษ์ สายเก็บสะสม สายซื้อไปศึกษานะครับ คันนี้ตอบโจทย์มากนะ เพราะว่าความสวยของเขาเป็นความสวยแบบเดิมจากโรงงานนะครับ ซึ่งหาได้ยากแล้ว หรือใครที่เป็นสาย Daily Use นะครับ จะเอารถยุโรปยุคใหม่ เอาไปใช้งานชีวิตประจำวันแทนป้ายแดง อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่ารถคันนี้พื้นฐานดีมาก แล้วก็ผ่าน standard เราแล้วด้วยสำหรับ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง E สองสี่ศูนย์ คันนี้นะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเอาไปเลย สองห้าห้า ซึ่งเรามั่นใจในคุณภาพอย่างแน่นอนนะ เพราะรถผ่านการส่งซ่อมและ คิว ซี ตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะ คุ้มค่าหรือไม่ก็ลองพิจารณาดู